ครับ ครับ ได้บอลครับ ครับ ครับ อ่านให้แน่มาต่อย
ครับ ผัดสอง อย่าลืมสแกนลายนิ้วมือเด้อ ข้าวผัดสองครับ ข้าวผัดสองครับ ข้าวผัด
ผัดสอง ผัดสาม
เออ ยกเอาไว้ไหม นี่ นี่
ของเขาขึ้นเจ้าเบิดบ่
ดูแล้ว กินแล้ว
ตอนนี้บ่มีเจ้าของเอากันเนาะ
เอามาให้
ลุงพลกำลังกินข้าวนะคะ กับป้าแตนตาชาญ
มาหานี่แม่ หน้าคือฮวกเซาห่มนี่แม่
โอ้ย ฮวกแซ่บเด้อ ตัวจะเว้าบาปฮวก
โอ้ ฮวกก็ดีเกินไปบ่
ฮวกแกงมื้อนั้นแซ่บแท้
จักเอาพวกใดมาเว้า
ยัง
ฮวกเซาห่ม เกิดมาก็บ่เคยได้ยิน
น้อยๆ ก็มีอันเว้าเนาะ
โอ้ย ฮวกเซาห่ม ปีพ่อแล้วบ่
ข้าวสองแล้ว
ฮวกเซา
ฮวกเซาห่ม ก็เปรียบเทียบมันดีโพด ฮวกมันก็แซ่บเลย
โอ้ย เนี่ยว่าแม่นฮวกเซาห่ม เบิ่งหน้าว่าซั่น
ยังดีซั่น
ร้านได้ก็กินได้วะ
ก็ตลอดอันนี้
มันค่าลงมันออกไปได้ให้หนูนะ
บอก สั่นแล้วเขาเมียเขาจึงมา
แม่น มันละมาเมียเขา แต่เมียเขาบ่มัก
แม่น โอ้ย ลงมักเมียเขา แต่เมียเขาบ่มักเพิ่น
ไม่มัก แค่ร้องเพลงซื้อๆ ตามกระแส
ตามกระแส
ได้ก็ดี
ได้ก็เอา
ฮะ
ได้ก็เอา
บ่
จัน กินบ่ตีน
เจ้าหน่อยมันก็เซาฮิตดอก เดี๋ยวก็มีเพลงใหม่มาบัดนี้
เพลงหยัง
ลอยเมียเขาแล้วบัด
โจ้ชอบเด้
มันก็มีเพลงใหม่มาเรื่อยๆ ดอก
เพลงหยังก็เฮ้อ ดังๆ อันเพลงหมกฮวกไปฝากป้าจ้ะ
ห่อหมกฮวกไปฝากป้า
โอ้ย ร้องได้จังใดวะ คิดงงอยู่
อันคนร้องบ่งึดดอก อันคนแต่งน่ะ เขางึดมันแต่งได้จังใด
ถึกบี
ดีบ่
ถึกบี
มาแล้ว มาก้อนหินนี่แหละเว้ย
บ่
กำลังสิเว้า โอ้ย สุก
อยากหายเด้
กำลังสิเว้าเนาะ กินตับผู้เดียวนั่นล่ะ
โอ้
มักได้ตับนี่ว่าสิ
อย่าไป
น้ำหมูหลายๆ นี่ว่าสิฟักมุนๆๆๆๆ
อย่าไป
บ่ให้มันได้กินจักคน
เด้อ เอฟซีข่อย ข่อยบ่ได้มักเสียงดังเด้อ เอฟซีข่อยนะ
คันว่าใส่นี่ก็สิยัดบักพริกใส่พร้อม
สวัสดี
อีกหน่อยหน่อยๆ น่ะมา มักแย่งกันแท้สุดใน ว่าขึ้นกับตับนี่ฟักมุนๆ เลยข่อย
คุยกันได้นะจ๊ะ
ไก่นี่เขาเจ้าอำเป็นบ่วะ
ป้าสมรครับ คนดูผมถึง 3,000 ยังครับ
อำไก่บ่
เอา 3,000 เลยเหรอลูก
ต้องอำเป็ด
โอ้ ตัวจะไปหา
เป็ด สมรมาคนดูเยอะเลย 600 เลย
โอ้ ทำไมแซง
ไก่
ปลากันก็บ่ให้กินค่ะ กันได้มากันก็บ่ให้กิน
ไก่มันอำเลยบ่วะ โอ้ เลือดมันสีขาว
คนโก้
เคยกินบ่ อำไก่
ตักกินอะไรมันอื่นมัน
ตามเป็ด
กินด้วยใช่ครับผมตามมากินด้วย
ตาเป็ดนะใส่เลือดนะ
ครับผมมาขัน
621
โอ้แซ่บ
พูดดี
ของกัปตันน่ะ621 คนดู
แห้งแล้วก็ใบมะกรูด
ภาพเลย
แต่ว่าหนังวันนี้เขาต้องเอาไปพัดให้มันกรอบๆจังหน่อย
นะโทษนะอย่าให้
ด้วน
คอมเมนต์
บ้านข่อยเอื้อนอำเป็ด
อ้าว
แซ่บเลยเพราะว่า
32
ไปโยนซ้ายเนี่ยใครเนี่ย
การซ้ำลาบลาซ้ำลาบแต่ว่าเอาเลือด
ลาบเอาเลือดใส่ตำหลัง
ครับผมผมไม่กินเยอะนะกินเยอะมันอ้วนนะ
วิ่งมาเลย
หน่อยบ่เคยกินหรอก
เป็นยังอีกบาท
แลน
คนหาก็เห็น
เมื่อกี้มาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าไม่ให้ไลฟ์ยายก็เลยเดินกลับ
ในพุทธิเพิ่งนอนตื่นนะครับผม
เพิ่งอาบน้ำครับผมแล้วตาเอ้ย
อาบน้ำครับผม อันนี้เราตั้งตรงนี้ดีกว่า
ที่ว่าไม่ให้ไลฟ์ยายก็เลยเดินกลับ ป้าก็เดินเข้าบ้านยายก็เลยเดินกลับเห็นป้าเดินเข้าบ้านอยู่
เดินกลับแล้วก็เดินมาใหม่
ที่นี่มาเห็นไลฟ์นี่ไงเขาไลฟ์อยู่ก็เลยมา ก็มันเด้งเข้าพอดีไงก็เลยกดดูอ้าวลุงกินข้าวกับป้า
จัดไปหนึ่งตีน
มาเด้อครับเด้
ยำมาก้อนหินซ้ำบัดนี้เสียอารมณ์เหรอ
บ่ยำมาก้อนหินบ่
โอ้ยแซ่บนะครับผมทุกคนป้าแตนนะครับ
บ่แม่นอัน
เกือบแม่นจิ้มข้ามเขาเห็นหูแม่หมด
เบิดแล้วแนวเสียบ
ช่างพงดูแลด้วยนะคะ
ดูแลคุณตาดอกครับ โอ้ครับผม ดูแลไม่ดูแลก็มาดูนะฮะพี่น้อง
กินต้มไก่ได้มื้อนี้บ่ได้กินปิ้งไก่
ซื้อเมนูหยังช่างพงเมนูหยัง
ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน
เออโอ้หูเขาเข็ด
อ๋อ
หูเข่าแห้งบ่
แต่ว่าชื่อเมนูเมื่อกลางวันไม่ใช่แล้ว
เอ้ยอยาอยา
แต่ว่านอกไม่อยู่แล้วน้องเก้าไม่ได้อยู่ครับผมเพิ่นบ่เห็นเพิ่นนะครับ
คนนอกบ่แม่นเพิ่นกลับบ้านบ่
น่าจะกลับไปเยี่ยมครอบครัวครับ
ครอบครัวอยู่ไสแล้วบ่นี้
ครอบครัวอยู่ไหน
กับเพื่อน
ช่างไม่ขึ้นเอาไม่ขึ้นไลฟ์ผมไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะฮะผมทำคลิปนะพี่น้องก็คลิปได้นะฮะ
ไล่เพิ่น
ไลฟ์พูดที่เริ่มมาดูนะพี่น้องเออนะวันนี้ผมด่าคนไม่เป็นนะผมไม่อยากด่านะ
ด่าคนไม่เป็นแม่นบ่เนาะ
ผมว่า
เลี้ยงสร้างไว้ได้เหมือนกันบ่
ผมแขนพระนะฮะผมต้องเอาผ้าออกก่อนเนาะค่อยจะด่า
โอ้
ไปข้างโฆษณาอย่าไปหาดาวเพิ่น
ด่าคนว่าเป็น
มีแต่สวัสดีคนเป็น
หลงหักเมียเขา
แล้วบัดนี้
ท่านเว้าก็ยานคนได้ยินนะ
บ่ได้กินอีกนะ
ขวดหนึงบอก
ร้อเคย จ่ายระบ
ขวดสามขวด ไม่ว่าใจน้ำตาลสดดูบัญชีหน่อย
จะลงไว้อยู่บ่
จะลงไว้บ่
พวกเขาร้านเมื่อกี้เจ็บแบบแสบจี๊ดเลย
ขาดทุนเด้อแบบนั้นเด้อบ่ลงไว้เด้อ
ลุงพล
ลุงประมาณ
บวกตอนเที่ยงมัน15 บาท
ย่างข่อยมาเส้นน่ะลงบัญชีป้าแตนเด้อ
เรื่องใด
จะเอาไปให้เจ้าเด็ก
พี่นาทีไม่ได้จ่ายป่ะ
แล้วจ่ายเจ้าของเรา
ว่า อันลงยังไงป้าแตนกันยัง ใส่เงินมันเบิดอยู่อ่ะ
มาต่อยเคลียร์ของแค่ของพี่นาที
อ้าวสื่อสารคลาดเคลื่อน งั้นไปเอากับพี่นาทีใหม่เพิ่มเติม
มาแต่พี่เอาแต่อันนี้
จ่ายแล้วพี่แบงค์ร้อยจ่ายแล้ว
แอดมินข้อความให้
จ่ายแล้วแบงค์ร้อย
ป้าแตนเหลืออันนี้เด้อ
ถือกล้องให้มันนิ่งๆหน่อยเทาแล้ว
อย่า
เออ
อย่าแกล้งเล่าอย่าเฮ็ดแล้วตกใจอย่าเฮ็ดของแม่
ไปหาแกล้งเพิ่น
อะไรเนี่ย
บวกมาต่อยแม่ไปกิน
ลูกคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะทุกคนพวกเขาลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดนะ
สงสัยผีเข้าเนาะผีเข้ากล้องสมอนแล้ว สมอน
บอกไหมว่าต่อยเก็บตังค์นั้นด้วยไง
แปลไม่ออก
ไม่คิดเหรอ
ไม่ไม่ของพี่นาที
จ่ายแล้วพี่จ่ายแล้ว
เอาไม้ขวดนึง
คุณมณี
เอาลูกตาลไม้ขวดนึง
คุณนะครับ
น้ำตาลสดเหรอ
นะครับผมสวัสดีนะครับคุณโมบายคุณสง
มาเด้อกินข้าวมาเด้อ
เอามาจะเปิดแล้ว แม่ที่ไปกินนั่นถ้าไปได้มามันเหมิดได้นี่
นี่ครับ
เครื่องนี้ครับ
เป็นข้าวไปมาตาอิ่มแล้วบ่ อย่าเรียบซี่เพิ่นเฮียเบิดเลย400
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งขอบคุณนะคะ